สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวเมืองครับ มื้อนี้ พากันมาเฮ็ดเวียกได้ครับมื้อนี้ กับมาเลี้ยงงัวพร้อม กับเซฟไส้ครับผม มาเฮ็ดเวียกสิมาปลูกบักม่วงครับผมปลูกบักม่วงอยู่พุ่นครับอยู่สวนมัน ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินข้าวก่อน ข่อยบ่ได้เอิ้นเจ้า หือ นี่ครับว่า เอิ้นบ่าวหนุ่งมาอยู่แต่ ยังเพิ่นติดธุระอยู่ครับ เลยได้เสียบเสียงไส้มาซอยครับผมมื้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกินง่ายๆก่อนครับช่วงเช้า สิมี หม่ำแล้วก็ไส้กรอกหมูครับผม แล้วก็ทอดไข่เจียว นี่เมนูช่วงเที่ยงแล้วครับ มีเห็ดมาแกงแล้วก็ได้หอยหน้า แล้วก็ตำบักหุ่งครับ เดี๋ยว เมนูรอบเที่ยงพุ่นละครับ หอยหน้าเลยครับหอยก็ยัง หอยลายหอยนานี่ดิ แนวแซ่บเลย เดี๋ยวทอดไข่กันครับ ครับทอดไส้กรอกครับผมบ่ปิ้งก็ได้ทอดเอา
ต้องเรียนในหมื่นกว่าเป็นหยังแล้วเป็นเป็นหนี้โอ้ย
ไส้กรอกหมูกับไส้กรอกเนื้อครับผม ครับ ใส่ พริก พริกป่นพริกขั่วพร้อมครับโรยหน้า นี่แหละครับคนมักกินเผ็ดหลายก็ต้องมีพริกน้ำแน่ขนาดทอดไส้กรอกเลยครับผม <laughs>
ห้องหาเอายอดอ้อย
อืม
มัน รุ่นดุนจังบอกไปนี่ทีนึง เอาเปียกไปยอด
นี่แหละครับเมนูง่ายๆครับผมตอนเช้า มาเฮ็ดเวียกกันครับ ปลูกบกม่วงแล้ว กินข้าวเรียกก็สิพาลงไปเบิ่งวิธีการปลูกบกม่วงทุกผมครับกับบ่าวไส้ เอิ้นบ่าวหนุ่มมาอยู่เพิ่นติดธุระพอดีครับเอาสองคนแขนๆนี่ละมื้อนี้ กับแมงวันนี่แหละครับ <laughs> ทอดไส้กรอกหมูไส้กรอกงัวครับผมทอดไข่พร้อมเมนูสัตว์ทอดครับมื้อนี้ โอ้ยเอาง่ายๆเลยครับเมนู ข้าวเช้านี่
มันเบอร์คนสุดยอดบ่
คุณแล้ว ทอดไส้กรอกครับแจ่วบองคักแล้ว
ปลาว่าครึ่งแล้วบุกน้ำเลยมัน คือเสีย
อืม ครับกินให้แซ่บ จับจ้ำมันสิเนิ่มๆครับผม ติดมาครับผม อืม อูมามิครับผม ขอลองจะแดดสักหลายเด้อมื้อนี้เดี๋ยวสิวิ่นแดดครับผม
ที่หนุ่มมาห้องสีดานอยู่เด้
ยัง
มันสีดาขายครับผมเอามันซึ่งผม
อืม
ผมมาโอ้ยเฮ็ดคาไก่ใส่กัน จะว่าเบาหลงเบิ่นเด้
อืม
ปุ่มธรรมดาที่เฮาเฮ็ด ครั้งหนึงเซากันนะ เฮาเบิ่นบัด
เดี๋ยวเรื่อง
อืม
ว่าจืดเนื้อมาก่อนครับ เนื้อบ่มี เบิด ว่าแซ่บยามมื้อเช้า กินแล้วแล้ว ใส่ผ้าเฮ็ดเวียกนี่ด้วยแล้วนอนตัว งัวกับไว้ในขวากแล้วบ่ปล่อยเลยทำให้ได้กินควายงัว อิ่มมาคักไว้ครับ
ไม่รู้ตัว
อืม
ใคร
นะ
แม่วันไหม
เรื่องลูกบ่ดีอะ
ไปเห็นเหรอ แม่เลยเว้ย ใครที่ผ่านหน่วยอยู่บ่อยู่หรอกใครครั้งของมันหน่วยสองหน่วยนี่
อืม
ยังเบิด
นี่ครับกินข้าวแล้วๆก็เฮ็ดเวียกบาดทีนี้ครับผม เปี่ยวม่วง เพาะไว้แล้วครับเพาะกาไว้ น้ำไปปลูกแล้วก็ตายเบิด มันจะเป็นอย่างครับเน่า หากมันเน่า ครับผมปลูกเพาะ เมล็ดทุเรียนพร้อมลองเบิ่งครับ จะไปหางามา ตัดตอนแต่งกิ่งเอา โอ้ย ครับ
เนี่ยกูออกหัก
กาบม่วงปลาครับผมเนี่ยพัดม่วงปลาเฮ็ดเอง โอ้สอดออกจากหูตัวนี้จากถุงตัวนี้ หักไหม โอ้ยขี้เดียนใส่เบ็ดป่าไหมครับ เดียนขึ้นหลายจริง
มึงเวียนด้วย
บัว เบิ่ง ตอด พาเราขอบลงไป ตอดปลูกคุณแล้วครับ ตามไปเลยครับ ลงทงหลักมาที่นี่ คนเบียร์ใส่หมวกใส่รถก่อนครับ แต่ปลูกเบิดอีกถือถือว่าเก่งครับผมกับบ่าวใส่สองคนมือนี่
จกเสียมมาไปเลย
หลายคัก
จกกับเสียม
ครับ นี่นะครับ เนี่ยได้เนี่ยปลูกพอได้สามต้นอยู่ครับ เมื่อยฮ้อนแดด <laughs> ไปว่ามัน แดดฮ้อนไปนี่ไผพาเฮ็ดเวียกนี่เฮ้ยเลยอะ <laughs> นอนเลยเลย <laughs> ทีเดียวครับ เอ้ยกำลังขึงเสียกอยู่ กำลังใหญ่พูดแล้วครับ
ลงใบเราไว้อยู่
เลี้ยวแล้วแล้วละบ่คนบ่
ฮะ
คนบ่เลี้ยว
บอกเด็กๆที่มากับบ่าวสลัดนี่ ตัวผู้ตัวอยู่
โอ้ย สิซ้ำได้แล้วแห่งแดดฮ้อน แดดฮ้อนปานนี้ไผพาเฮ็ดอยู่นี่ <laughs> ครับกินน้ำเฮลซ์บลูบอยไปน้ำ มีคนกินเราวะ เฮลซ์บลูบอยครับ ลูกตับก่อน เพราะว่า ทำลายมันทักแล้วเขาต้องเขาต้องกินน้ำหวานลุง เย็นเย็น น้ำน้อยครับนี่ก็ โซดาหมดแล้ว ฮ้อนแดดไฟฟ้าเฮ็ดเวียกอยู่เลยครับ
พอแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไว้ให้ไป
ฮะ
เอาไปอย่างเดียวเสี่ยงไว้
เอาอย่าง
เก็บ ตามหลัง
โอ้ย แม่น
โอ้ยเดี๋ยวอยู่ ว่าบอกให้อ่านโหดเหรอไม่ใช่ใช่คนคนคนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้ยตัว ลงไปเหมือนไป
แน่
หาบอกคือเนาะ คนมาในบ้านนี้ โอ้ยยังเลี้ยงวันเกียกเอาขี้ดินไง มันกลลงกลลงกลลงตกกลลงสามสี่บาทเลิกๆไหม คนนึงเป็นคว้างทำนี่
นอน
น่าอะไรเออ ตั้งเย็นมอว่ะ
เห็นหมามันเห็นพานอนเดียว
วันคนที่หนาวว่าไอ้กานั่งอยู่ ลงนอนบักงาน ยุ่งแรงวันเกียกดินไหม โตนึง
เอาใส่เปิดเปียวเบ็ดมาใส่ปลาครับผม เบิ่งหูปลาไหลเนี่ยเพิ่นมีปลาไหล ยันได้ตืมกันมาออมมาปิ้ง ตัวเล็กน้องข้างใต้สองน้อง หาได้ในอยู่แล้วกินเที่ยงครับผม แล้วเพิ่นสิหมานบ่ กาดทุ่งไร่ทุ่งนา ปลูกบักม่วงครับผม ก็จะได้สามต้น ค่าเฮ็ดอันนั้นอยู่ ค่าดึงเสียกอยู่ครับ พูดใส่ทั้งปลาหยา ครับเด็กๆผมมาแต่เถียงนาผมเด้ แล่นมาแล้วไปเร็วๆเร็วๆได้ให้ได้ให้ได้ให้ กับกระต่ายหอม นี่ครับปลูกบักม่วงครับผม ทุกคู่เลยทุกคู่มันเลยครับ ฝน กับบ่มีโอ้หากกำลังอันนี้ครับ หากกำลังปรุง หัวมันครับ พ่อมันตายมันอับเอาถุงครับผม นี่ นี่ผมผมสิบยายครับ ยายตาม ผมปลูกสี่เมตรครับผมหาก กว้างห้า ยาวสี่ครับผม นี่ครับท่อ พี วี ซี วัดเอาเลย ท่อทอนสี่สี่เมตรอยู่แล้ว นี่ ปลูก รายการแล้วครับ ครับเบิ่งอีก นี่ครับปลูกแซมไปน้ำ ต้นมันเลย ทั้งคู่เลยครับ ครับผม ดาวไซกำลังหาได้อยู่กิน ได้อยู่ในกินกินเที่ยงเลยครับใส่เบ็ดป่าเยอะ ปลูกไปน้ำคู่มันเลยครับ ป่ามันเลยป่ามันผมเอง ให้มาปลูก ม่วงซอยเตี๋ย โอเค เออเออ ปลูกดาวไซ ยามเบ็ดถึงยักตัวเราปลาได้ล่ะ บ่ไม่สิบ่เหลียวเห็นมันดิ้นอยู่บ่มันถือก เราใส่เขาห่มอยู่กระท่อมครับ เดี๋ยวผม ยายมะม่วงก่อน แดด นี่ครับหนักหลายโลอยู่เด้อนี่ กุละจนสุด ยายให้มันได้ก่อนครับ นี่แหละครับผม
โอ้ยหมาสอน
เมื่อยคักเมื่อย แดดสามารถมันบ่เมื่อยไปได้หรอกครับแต่ว่าแดด
โอ้ยเป็นตายครับเงียบแตกเสียบเกียร์นี่เนาะ
จวดเลยครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับเดี๋ยวเฮ็ดเมนูกินข้าวเที่ยงกันบ่ายนี่ เมียหาบักฮุงมาตำกันครับ กินเที่ยงครับผมมื้อนี้
เออบักสูตรบ่ใส่ครกอีกบ่
อืม
เดี๋ยวคือเอา
กินข้าวอยู่ เถียงนาเก่าแหละครับเฮ็ดเวียกปลูกบักม่วงครับผมอยู่ดีมีแห้งครับร่ำรวยร่ำรวยบ่เมื่อยเลยดอกแต่ว่ามันแดด มันสิคนแล้วมันตายแดดวินแดดอยู่นี่ครับ อยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ